ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มเป็นขาลง กองทุนไหนจะได้ประโยชน์สูงสุด คลิปนี้มีคำตอบครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดถึงกองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับว่ามี สาม ตัว รู้ไหมครับว่าการที่ดอกเบี้ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจทำให้บางกองทุนราคาสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้จะพามารู้จักค่าตัวเลขหนึ่งที่เรียกว่าค่า Duration ครับ Duration จะเป็นค่าที่บ่งบอกว่ากองทุนพันธบัตรนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไวต่ออัตราดอกเบี้ยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าค่า Duration เท่ากับ สอง หมายความว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทุนพันธบัตรตัวนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงของราคาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยจะวิ่งสวนทางกับราคาของพันธบัตรนะครับ เช่น อัตราดอกเบี้ยเป็นขาลง ราคาพันธบัตรจะเป็นขาขึ้น อย่างตัว SGOV นะครับ จะมีค่า Duration อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หมายความว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัว SGOV เนี่ย ราคาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง เรียกว่านิ่งๆ เพราะว่าอายุเฉลี่ยของพันธบัตรกองเนี้ย เป็นระยะสั้น ทีนี้ตัว Vanguard Short Term เนี่ยครับ จะมีค่า Duration อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หมายความว่าถ้า Fed ลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กองทุนตัวเนี้ยจะมี ราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระแสเงินสดจากเงินปันผลด้วย แล้วก็เก็งแนวโน้มส่วนต่างของราคาด้วย ทีนี้มาดูตัว TLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่า Duration เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า เลย เพราะว่าลงทุนในพันธบัตรระยะยาวนะครับ หมายความว่า กองทุนพันธบัตรตัวนี้จะราคาปรับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อย่างช่วงก่อนที่ Fed เนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเห็นว่าตัว TLT เนี่ยราคาก็มีการปรับตัวลงมาในช่วง สามสี่ ปีก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเชื่อว่า Fed เนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ ตัว TLT ก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ด้วยในอนาคต เหมาะกับคนที่มองภาพใหญ่และเก็งว่า Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งจากทั้ง สาม ตัวที่พูดมาเนี่ยก็มีแนวโน้มว่า TLT เนี่ยจะดูดีกว่า เพราะว่าได้ทั้งเงินปันผลจากการถือ และมีโอกาสได้ส่วนต่างราคาด้วย สรุปว่าทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากเงินนิ่งๆ ไม่รับความผันผวนก็เลือก SGOV ถ้ารับความผันผวนได้เล็กน้อย และลุ้นมีโอกาสได้ส่วนต่างราคาด้วยก็เลือก Vanguard Short Term VGSH แต่ถ้าเชื่อว่าเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมาแน่ และอยากได้ Capital Gain แบบเยอะๆ ก็เลือก TLT ครับ ส่วนตัวผมก็จะชอบตัว TLT นะครับ เพราะเชื่อว่า Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้ครับผม